เปิดคอมให้เขาด้วยครับอ้าโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เตรียมไว้ก็ไม่เสียหาย เอ้า ไม่แอคพบตอนไหนอะอีปุ๊บ เจ้าใช่ไหมเจ้ายังไม่เห็น มันเรื่องหลงเรื่องหลงอะไรไม่มีนะคะ ไม่ทำอะไรซะหน่อยเนาะ เอาเอาเท้าขยับไป ทำไมนะทำไมคนเราถึงไม่ไม่อายฟ้าอายดินกันเลยนะทำไมคนเราถึงไม่อายฟ้าอายดินกันมากเลยนะ มาเปิดอะไรกลางสาธารณะขนาดนี้นะ เจ๊ไหน เจ๊ไหน จ่ายตังมาเดี๋ยวนี้เลย นะ เอ้ยสู้เหรอ มาทำตัวลับลับล่อล่อลับลับล่อล่อทำไมทำทำไมไม่ทำงานทำการทำไมไม่ทำงานทำการ ปึ้งมาขโมยของ เฮ้ฝากจัดการต่อได้นะหมอนี่มันขโมยของไปหน่อยมาก